คือตอนแรกจะซื้อมาเยอะกว่านี้แต่ว่าแบบเฮ้ยก็เห็นในในเน็ตก็แบบมันน่าจะถูกกว่า ก็เลยไม่ซื้อมาก็เลยซื้อตัวนี้มา อันนี้ก็ซื้อมาแล้วก็แบบเออใส่กับเสื้อคลุมไงมีเสื้อคลุม ปะ โป๊ปะ <laughs> พอ เราจะไม่โชว์แล้วเพราะว่ามันอาจจะ โป๊เกินหรือเปล่า คือมันดูอย่างเงี้ยมันอาจจะโป๊เกินแต่ว่า เราแต่งไปเรื่อยๆมันก็ไม่โป๊นะคะแล้ว แม่เตรียมไม่แขวนละเออนั่นดิ โป๊ค่ะใครบอกไม่โป๊ไม่เราแต่งไปเรื่อยๆแล้วแบบเออเราไม่ได้ใส่ตัวเดียวหรอกเราก็ยังมีเสื้อคลุมหรือมันมีอะไรมาปกมาปิดอะไรอย่างงี้ มันไม่โป๊ขนาดนั้นถ้าเราแบบแต่งตัวไปเรื่อยๆนะคะแต่มันก็แบบเอออยากโตไงคือถ้ามันมันจะไม่โตเลยถ้าเบอร์รี่แบบไม่เซ็กซี่สักทีเออก็แบบอยากโตบ้าง เห็นแต่พี่เบอร์รี่แต่งตัวสไตล์หวานนี่ไงสไตล์หวานเห็นแต่เบอร์รี่สไตล์หวานมันก็เลยอยากจะแซ่บ ไม่โป๊แค่เสียวใช่ใช่ใช่เสียวพอไหมคะ <laughs> ไม่รู้ต้องลองใส่